ก็สวัสดีผู้ชมด้วยครับตอนนี้ผมมี เรื่องมาบอกแถลงข่าวให้ฟังนะ มีอยู่สองเรื่องครับ <laughs> เฮ้ยแม่งเอาอีกแล้ว เรื่องที่หนึ่งครับ ที่อะไรติดเนี่ย อ๋อ ก็เรื่องที่หนึ่งค่ะเอาเรื่องที่หนึ่งก่อนนะ จะเอาข่าวร้ายหรือข่าวดีครับทุกคนก็ต้องเอาข่าวดีอยู่แล้ว ข่าวดีคือ ผมจะมีโอกาส ซ่อมโน้ตบุ๊กแล้วนะฮะ ไปดูร้านมาแล้ว ประมาณ300กว่าบาทนะฮะ แล้วก็เรื่องข่าวร้ายก็คือ ผมอยากจะปิดช่องนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ช่องมันเยอะครับ แล้วผมแบบ ไม่ไหวอะ่ะ แล้วแบบอะไรที่มันแบบกระหน่ำเข้ามาแม่งแบบ ชุ่มกันเลยทีเดียวครับไปดูเลย เนี่ย เห็นนะ แม่งมีหลายช่อง เนี่ย แล้วเวลาน้ำแม่งเข้ามานะแม่งโคตรเซ็งเลยนะ ที่จริงไม่มีอะข่าวร้ายไม่มี มีแต่ข่าวดีนะ ก็คือเนาะผมพาโน้ตบุ๊กไปหาหมอมาแล้วนะ ก็บอกว่าประมาณ300อาทิตย์หน้าผมก็จะกลับมา cast เกมเหมือนเดิมแล้วนะ ก็วันนี้ก็จะไม่มีเรื่องมาเล่าแค่นี้ทุยไม่ได้มาเล่ามาพูดให้ฟังนะ เรื่องที่สองก็คือ สามเอาเรื่องที่สามกันลืมพูดครับ ก็คือผมอยากจะเชิญชวน ทุกคนนะ ไปงาน Caster Day นะ วันที่27มิถุนา27มิถุนา เดี๋ยวเอาเยอะสัก ก็วันที่27มิถุนายนนี้จะมี ในงานจะมีพวกนู่นพวกนี่ แล้วที่เป็นไฮไลท์คืออะไรเลยรู้ไหมครับ คือที่ตักไข่ แล้วมันจะมีบัตร เอาไปดูนี่ได้อะไรนะ cast เกมสดใช่ไหม cast เกมสดในโรงหนังครับ เป็นครั้งแรก เกิดมากูก็เพิ่งเคยเห็นนั่นแหละครับเดี๋ยวจะไปดูให้ได้ครับ ไข่ใบละ30 บาทมั้งที่เคยเห็นนะ ที่ไปดูรายละเอียดมา บอกไข่ใบละ30 บาท ใครโชคดีก็ได้ไปครับ100 คนเท่านั้นครับ100 คนเท่านั้น ผมจะรีบไป <laughs> รีบไปแม่งตอน 11 โมงครับไปแล้วบ๊ายบายนะ ขอให้ไปกันเยอะๆครับ ไอ้เรื่อง